มีข่าวสารเรื่องฝนฟ้าคะนองในประเทศไทยและเวียดนามโดยเฉพาะพายุแมตโม พายุลูกใหม่ที่เคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงวันที่ 3-4 ตุลาคม และเคลื่อนฝั่งเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 5-6 ตุลาคม ทั้งสองพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองได้มากกว่า 40% ในบริเวณบางแห่งรวมถึงพื้นที่ในกรุงเทพปริมณฑลภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณที่มีลมตะวันออกเฉียงเหนือและมรสุมตะวันตกที่พัดปกคลุมทั่วประเทศ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนและลมในพื้นที่ที่รุนแรงส่วนทะเลอันดามันและฝั่งเวียดนามมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แนะนำให้ชาวเรือ ดินเรืออย่างระมัดระวัง สำหรับการรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตรวจสอบได้ที่ https://www.bangkokbiznews.com/category/new https://www.bangkokbiznews.com/category/new และ https://www.tmd.go.th/ https://www.tmd.go.th/ หากมีคำถามเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือข้อเสนอแนะอื่นๆ โปรดสนคอมเมนต์เพื่อดูแลลูกค้าได้อย่างเป็นระบบ